สารสกัดพวกนี้มีประโยชน์ต่อคนเยอะมาก ตั้งแต่ลดเบาหวาน ตั้งแต่ลดความดัน ตั้งแต่เลือดลมดีขึ้น หรือว่าช่วยในการเลือดลมดีขึ้น เพื่อให้ทางเพศดีขึ้นด้วย พบกับเคล็ดไม่ลับเกี่ยวสุขภาพนะครับ โดยผมอัครเดชอุดมปัญญาวิทย์ครับ คุณอัลเบิร์ตนะครับ เป็น CEO ของบริษัท Touch Inspire นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอะไร เราจะพูดถึงตัวถั่งเช่า และถั่งเช่าเนี่ยเป็นถั่งเช่าทิเบตว่ามันมาจากไหนและประวัติเป็นมายังไง คำพูดคำหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือ หนาวเป็นหนอนร้อนเป็นหญ้าเนี่ยมันมาจากเขาเรียกความมหัศจรรย์ในการที่ตัวพืชกับตัวสัตว์เนี่ยผสมผสานโดยไม่ตั้งใจไอ้ชื่อของตัวเนี้ยที่คนจีนเขาเรียกกันเขาเรียกว่าตังถั่งเช่านะครับ แต่ถ้าเป็นของภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า Cordyceps sinensis นะครับ โดยที่ผมจะบอกเลยว่าไอ้ตัวถั่งเช่าเนี่ยมันมาจากเขาเรียกว่าหุบเขาหิมาลัยนะครับ แล้วก็เติบโตในทุ่งหญ้าที่อยู่ในหุบเขาของทิเบตที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย10,000 ถึง 15,000 ฟุตสูงมากๆเลยนะครับ ตัวหนอนตัวเนี้ย มันเติบโตมาได้ยังไง แล้วที่เขาบอกว่าหนาวเป็นหนอนร้อนเป็นหญ้าเนี่ยมันมาจากไหน มันมาจากวิวัฒนาการของตัวหนอนที่ฝังตัวอยู่ในดินตอนช่วงหน้าหนาว แล้วหลังจากที่อากาศเปลี่ยนเนี่ยตัวหนอนมันก็จะออกมาแล้วสปอร์ของเห็ดเนี่ยมันก็จะปลิวมาตามอากาศ ตัวหนอนก็จะกินกินกินจนเจอสปอร์เห็ดสปอร์เห็ดมันจะเข้าไปในตัวหนอน แล้วเข้าไปฝังตัวในตัวหนอน หลังจากนั้นเนี่ยไอตัวสปอร์เห็ดเนี่ยมันจะซึมซับสารอาหารจากตัวหนอนขึ้นมา จนถึงหน้าร้อนแล้วเนี่ยครับตัวเห็ดเนี่ยมันต้องการแสงอาทิตย์ มันก็เลยโผล่หัวมาจากตัวหนอนเนี่ยออกมา แล้วก็ซึมซับอาหารจนตัวหนอนอ่อนแรงลงแล้วก็ตายไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปหยิบมาทั้งตัวหนอนตัวเนี้ยออกมา แล้วก็เอาไปทำพวกสารสกัดหรือการบดหรืออะไรพวกนี้ต่างๆ สิ่งที่ผมจะบอกคือว่าด้วยความผสมผสานระหว่างพืชก็คือตัวเห็ดนะครับ แล้วก็ตัวหนอนก็คือตัวสัตว์เนี่ยผสมผสานกันมันได้สารสกัดที่มหัศจรรย์หลายๆตัวอย่างเช่นคอร์ดิซิปิน อย่างเช่นอะดีโนซีน อย่างเช่นโพลีแซคคารายด์และสารสกัดพวกนี้นักวิจัยในยุคนี้ได้วิจัยมาจนค้นพบว่าสารสกัดพวกนี้มีประโยชน์ต่อคนเยอะมาก ตั้งแต่ลดเบาหวาน ตั้งแต่ลดความดัน ตั้งแต่เลือดลมดีขึ้น หรือว่าช่วยในการเลือดลมดีขึ้น เพื่อให้ทางเพศดีขึ้นด้วย ที่หลายหลายคนพูดถึงเรื่องถั่งเช่าตรงนี้ท่านผมบอกให้เลยครับว่าถั่งเช่ามีประโยชน์เยอะมากๆ และยิ่งนักวิจัยไปทดสอบ R&D เจอว่าสารสกัดมันมีประโยชน์ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เนี่ยแหละครับคือประวัติของไอ้ตัวหนาวเป็นหนอนร้อนเป็นหญ้าของตัวถั่งเช่านี่เอง ก็ถ้าใครมีปัญหาหรือว่าใครมีคำถามเรื่องของตัวถั่งเช่าเนี่ยและอยากจะสอบถามใน Facebook ของเราก็ถามเข้ามาได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราทีมงานเราก็ตอบให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วเราเจอกัน ในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ